คอนเซปต์ของหนูนะคะมาจากดอกไม้ค่ะ ก็เป็นดอกอากานิเซียไซยาเนีย ซึ่งดอกไม้ชนิดนี้นะคะ หนูถือว่ามันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ The Power of Next ไปเลย
ไปดูเทรนด์ว่าเทรนด์ที่มีแนวโน้มที่จะกลับมาในปีหน้ามีอะไรบ้าง
โดยได้หยิบยกเรื่องของ Modular Design เข้ามาใช้ด้วยครับ เพื่อให้เสื้อผ้าสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างหรือว่ามีเรื่องของ adaptation มาเกี่ยวข้อง
คิดคอนเซปต์ทำดีไซน์ชุดออกแบบ แล้วก็ตัดเย็บแล้วก็ส่งอาจารย์เฉยๆ หนูรู้สึกว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันค่อนข้างวนลูปอะค่ะ เลยอยากจำเอาออกมา
อยากลอง challenge ตัวเองอะครับ เพราะว่าปกติไม่ค่อยมีตัวโปรแกรมอะไรอย่างนี้เข้ามาเท่าไหร่
อยากมาลองทำงานแล้วก็เรียนรู้ระบบในบริษัทใหญ่ๆค่ะ มาศึกษาว่าเขามีระบบกระบวนการทำงานยังไง
อยากจะมีประสบการณ์ที่จะสามารถไปต่อยอดในชีวิตการทำงานในอนาคตได้ครับ
คิดว่าโครงการนี้ของ Jaspal นะคะ เป็นโครงการที่ให้โอกาสกับดีไซเนอร์รุ่นใหม่ได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้ว Jaspal เนี่ยก็เป็น corporate ที่ค่อนข้างใหญ่น่าจะทำให้หนูได้ลองเรียนรู้ในหลาย ๆ บทบาทค่ะ